วัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งกับเครื่องเชื่อม Falcon ครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาลองเป็นเครื่องเชื่อม มิก หรือว่าเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู รุ่นใหญ่ๆกันบ้างนะครับผมอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะ ก็พิมพ์เลยครับว่าเครื่องเชื่อม Falcon แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับผมเครื่องเชื่อม Falcon นะฝากช่องทางติดต่อของเราไว้ด้วยโอเคเข้าเรื่องกันเลยสำหรับวันนี้ SCR MIG สามหนึ่งห้า นะครับผมตัวนี้เลยนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะย้ำอย่างแรกเลยคือใช้ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สาม เฟสนะครับผมเพราะฉะนั้นใช้ไฟบ้านไม่ได้นะย้ำไว้เลยตัวนี้ไฟ สาม เฟสนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับชุดสายฟีดยาว ห้า เมตรนะครับผมแล้วก็สายเชื่อมอีก สาม เมตรนะแล้วก็ที่สำคัญดูเลยครับตัวนี้สายเชื่อมมาเป็นแบบ สามร้อยห้าสิบ แอมป์สายใหญ่มากอึดทนแน่นอนนะครับเจ้าตัว SCR MIG สามหนึ่งห้า ตัวนี้ขยับขึ้นมาจากรุ่น Max MIG สองห้าศูนย์ นะครับผมตัวนั้น สองห้าศูนย์ จะเป็นไฟเฟสเดียวนะตัวนี้ไฟ สาม เฟสที่สำคัญตัวนี้ฟังก์ชันการเชื่อมทีเด็ดมากๆนะครับผมมีทั้งการเชื่อมแบบจุด spot นะแล้วก็มีการเชื่อมแบบตั้งเวลาด้วยเดี๋ยวเราไปเจาะลึกที่หน้าตู้กันเลยครับ โอเคครับเรามาดูที่หน้าตู้ก่อนเลยนะครับผมตัวหน้าปัดตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปัดตัวโวลต์นะครับผมแรงดันแล้วก็กระแสเชื่อมนะอันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับตัวแรกจะเป็นแก๊สเช็คนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวโหมดเชื่อมนะครับก็สามารถเช็คแก๊สได้ก็จะมีเสียงออกมาแบบนี้นะต่อมาตัวรีโมทคอนโทรลกับตัว panel control นี้สามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการให้ควบคุมที่จุดไหนตอนนี้เดี๋ยวผมจะควบคุมที่ตรงหน้าตู้เป็นหลักนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราจะควบคุมที่ตัวฟีดก็กดที่ตัวบนได้นะไปที่รีโมทนะครับผมต่อมาครับตรงนี้หัวใจสำคัญของมันเลยนะตัวแรกตัวโวลต์ก่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นการปรับโวลต์สองระดับนะครับผมตัวนี้เป็นการปรับโวลต์แบบหยาบนะแล้วก็ปรับโวลต์ละเอียดนะครับผมตรงนี้นะก็ผมจะปรับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอธิบายเรื่องการปรับโวลต์อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเกินไปนะครับโอเคต่อมาตัวนี้เป็นตัวปรับกระแสเชื่อมนะครับผมหรือว่าความเร็วลวดนะก็เราจะปรับอยู่ที่ประมาณเลขห้าวันนี้ชิ้นงานที่ใช้ในการทดสอบความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับผมอ่ะโอเคฟังก์ชันสำคัญตรงนี้นะจะมีสามฟังก์ชันหลักๆเลยก็คือหนึ่ง continuous weld นะครับผมตัวที่สองเป็นตัว spot weld แล้วก็ตัวที่สามคือ intermittent weld นะครับตัวแรกเลยตัว continuous weld ก็คือเป็นการเชื่อมแบบปกติเลยนะครับผมอ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมจริงให้ดูไปด้วยเลยนะครับก็กระแสปรับอยู่ประมาณเลขห้านะครับผมอ่ะพร้อมแล้วลุยเลย อ่านี่ก็จะเป็นการเชื่อมแบบธรรมดาเลยนะจะเห็นว่าตัวกระแสเชื่อมก็เด้งขึ้นมาประมาณสองร้อยแอมป์นะครับยี่สิบห้าโวลต์นะครับผมอ่ะ เราปรับอยู่ประมาณเลขห้าก็จะอยู่ที่นิ้วของเราเป็นหลักอ่ะต่อมาเราจะลองเชื่อมแต้มดูก็ได้ครับ ก็เป็นการเชื่อมแบบปกติเลยนะครับไม่มีฟังก์ชันใดๆ ประมาณนี้นะครับผมต่อมาฟังก์ชันที่สองนะผมจะเลือกเป็นตัว Spot Weld ตัวนี้นะครับ อ่าหมุนมาแล้วก็กระแสเชื่อมยังปรับอยู่ที่เดิมนะตัวที่จะต้องปรับ Spot Weld ก็คือตรงนี้นะครับคือระยะเวลาของกระแสเชื่อมที่ปล่อยออกมานะครับตอนนี้ผมจะลองปรับเลขสองก็คือเราสามารถกดสวิตช์ที่ปืนเชื่อมค้างไว้ได้เลยพอถึงกำหนดเวลาของมันมันจะหยุดเองนะครับเราปล่อยแล้วกดอีกครั้งถึงจะเชื่อมได้นะครับผมอ่ะพร้อมแล้วลองเลยครับ อ่าอันนี้คือเป็นการเชื่อมแบบ spot หรือว่าเชื่อมจุดนะครับ เพราะฉะนั้นนิ้วเราแค่ปล่อยออกแล้วก็กดใหม่ค้างไว้ได้เลย มันจะหยุดของมันเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมาฟังก์ชันที่สามนะครับ ก็คือเป็นตัว intermittent weld ตัวนี้ มันจะสามารถกำหนดทั้งระยะเวลาการเชื่อมที่จ่ายกระแสนะ แล้วก็ระยะเวลาของการหยุดเชื่อมได้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแนวแรกผมจะลองปรับที่ประมาณหนึ่งครึ่งทั้งคู่แล้วกันจะได้เห็นความแตกต่าง แล้วเดี๋ยวแนวที่สองจะเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะสังเกตที่ตัวนิ้วของช่างเราเวลาเชื่อมนะครับ พร้อมแล้วลุยเลยครับ อ่าจะเห็นว่านี่คือค่อนข้างเร็วเลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นจังหวะแบบนี้ได้เลยนะ อ่าโอเคครับ อ่ะลองดูที่แนวเชื่อมก่อนเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะลองปรับเพิ่มให้อีก แบบนี้นะครับอ่ะเรามาลองอีกแนวหนึ่งเดี๋ยวกลับด้านชิ้นงานเลยครับ ผมจะลองปรับตัว interval time หรือว่าระยะเวลาของการหยุดนะครับ เพิ่มขึ้นนะ ประมาณสักสามแล้วกัน แล้วก็ระยะเวลาของการเชื่อมเนี่ยเป็นสามเหมือนกันอ่าเราจะลองดูเลยว่าตรงนี้ก็จะนานขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ กระแสเชื่อมปรับที่เดิมพร้อมแล้วลุยเลย จะเห็นว่ากระแสเชื่อมจะจ่ายออกมาเป็นจังหวะนะครับ แล้วก็หยุดแบบเป็นจังหวะนะ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเราสามารถปรับที่หน้าตู้ได้เลยนะครับ มาดูที่แนวเชื่อมกันเลยนะครับ ผมจะเห็นว่าตัวแนวที่สองนะที่ผมปรับตัว interval time กับตัว spot time เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนะ ส่วนตัวแนวแรกอ่ะรบกวนช่างหมุนชิ้นงานที่นิดนึง มันก็จะถี่ๆแบบนี้นะครับผม โดยเราใช้กระแสเชื่อมแรงดันเชื่อมเท่ากันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรีวิววันนี้นะ เครื่องเชื่อม มิก SCR MIG สามหนึ่งห้า นะครับผมตัวนี้นะ ย้ำอีกครั้งใช้ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สาม เฟสนะครับผมเพราะฉะนั้นไฟบ้านใช้ไม่ได้นะ ตัวนี้ประหยัดแน่นอน มาพร้อมชุดฟีดยาว ห้า เมตร สายเชื่อมแบบ สามร้อยห้าสิบ แอมป์ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เชื่อมลวดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง นะ แล้วก็ฟังก์ชันครบครันตัวนี้เชื่อมง่ายแน่นอนนะครับ สามร้อยสิบห้า แอมป์เต็มนะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ